ถ้าปตทยังไม่ไปไหนแบงก์ยังไม่ไปไหนผมว่าหุ้นไป 2,000 ไม่มีทาง
ถ้าหุ้นใหญ่ยังไม่มาไป 2,000 ไม่ได้ เราเริ่มกันเลยเริ่มจากโอเวอร์วิวกับมุมมองคุณหยงเนี่ยตอนเนี้ยจากช่วงเนี้ยปีเนี้ย2021เนี่ย เล่นไง
ช่วงที่ผ่านมาจะมีการสัมภาษณ์พวกเทรดเดอร์นักลงทุนแล้วบอกว่าเซ็ตจะต้องไป 1,800 2,000 2,500 ต้องไปไกลๆเท่านั้นผมมานั่งคิดพูดว่าไปเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ความเป็นจริงอ่ะสุดท้ายแล้วตลาดหุ้นจะไปต่อหรือไม่ไปต่อขึ้นอยู่กับมูลค่าคือ valuation ของหุ้น
ใช่
ถ้าปตทยังไม่ไปไหนแบงก์ยังไม่ไปไหนผมว่าหุ้นไป 2,000 ไม่มีทาง
ถ้าหุ้นใหญ่ยังไม่มาไป 2,000 ไม่ได้
เวลาคุณฟังคำถามอ่ะมันคือการเรียนรู้ไปในตัว
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันคือปัญหาจริงที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนคนอื่นๆคุณมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยไม่เอาบอกหุ้นไปเลยพุ่งตรงนะการบอกหุ้นเนี่ยมีประโยชน์แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าสไตล์ของคนบอกคือใครเขาบริหารความเสี่ยงยังไงหรือเขามีวิธีคิดยังไงบางทีคุณซื้อหุ้นตามผมอะคุณจะไม่กำไรเท่าผมเลย
ผมก็เริ่มขายทิ้งออกมา
ครับ
แล้วก็สวิชเข้าหุ้นเล็กพวกนี้มันขึ้นพอๆกันนะแต่ประเด็นคือผมมองว่าหลังจากนี้ผมก็มองคล้ายๆคุณว่าไอ้ภาพใหญ่ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยตัวใหญ่มันไปยาก
มันตึง
ยกอย่าง 7-Eleven คุณบอก CPO จะเพิ่มขึ้น2เท่าเนี่ยการขยายในช่วงจังหวะนี้ผมว่ายากแต่
ปกติอ่ะหุ้นมันจะพักฐานประมาณ3บาทถ้ามันร่วงลงมาแล้วมันไม่หลุดทุนเกิน3บาท
ยังถือต่อไป
ผมก็ถือต่อไป
แต่ถ้าหลุด
แต่ถ้าหลุดผมจะออกฉะนั้นขึ้นมาตรงนี้ผมซื้อเพิ่มยังอ่ะสมมติผมจะรอซื้ออีกทีตอน14บาทสมมตินะตรงนี้ร่วงมาคุณมาสังเกตตรงนี้ร่วงก็ร่วงแค่ประมาณ3บาทเห็นปะ
ต้องขาย นี่คือตัวอย่างของ Game Plan แผนเล่นหุ้นใครที่ยังไม่สมัครเนี่ยก็ยังทันอยู่นะก็เป็นการอัปเดตคุยกันทำการบ้านร่วมกันในปี
ครับ
2021
แล้วเจอกันครับ